ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า บริษัท platinum ครีเอชั่น จำกัด
รายการนี้เป็นรายการทั่วไป เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
พลาดช็อตนี้ไม่ได้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ ว้าว ไปเลยค่ะ เนื่องมาจากกระแสโลกาภิวัตน์นั่นเอง
ติดตามรายละเอียดได้ในโลก สามร้อยหกสิบ องศา
สนับสนุนโดย กลุ่มปตท เราเชื่อมั่นว่าความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะสร้างอนาคตใหม่
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับดิฉันปวีณาสิงห์บูรณา และนี่คือรายการโลก สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ คุณผู้ชมคะ เราอยู่ที่ประเทศเกาหลีใต้ นี่คืออีกหนึ่งประเทศที่มีการสร้างสรรค์นวัตกรรมได้เป็นอันดับต้นๆของโลกเลยล่ะค่ะ ซึ่งคำว่านวัตกรรมนั้นก็แทรกเข้าไปในหลายมิติด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ ภาคอุตสาหกรรม ด้านการท่องเที่ยว ภาคบริการต่างๆ แล้วก็รวมถึงภาคการศึกษาอีกด้วยนะคะ วันนี้เราไปดูมิติเรื่องของการศึกษาพร้อมๆกันค่ะ
เกาหลีใต้เป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีการค้นคว้าและวิจัยด้านการศึกษาอย่างจริงจัง เพื่อหาเครื่องมือและวิธีการที่จะทำให้การศึกษานั้นมีคุณภาพสูงสุด ภายใต้การจัดการด้านงบประมาณที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดเช่นกัน อย่างไรก็ตาม บริบททางสังคมในช่วงที่ผ่านมาที่มีการแข่งขันสูง ได้สร้างความเครียดและแรงกดดันให้กับเด็กนักเรียน ดังนั้น รัฐบาลเกาหลีใต้จึงมีความพยายามที่จะหาวิธีการใหม่ๆ เพื่อให้ทั้งผู้เรียนและผู้สอนมีความสุขกับการเรียนหนังสือมากยิ่งขึ้น
자, 이렇게 확대를 해서 우리나라 역사는 오천 년이죠.
ในขณะเดียวกัน รัฐบาลก็ยังคงต้องใช้การศึกษาที่มีคุณภาพ เป็นเครื่องมือหลักในการผลิตคนเก่งและคนดี เพื่อออกมาช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งทางธุรกิจให้กับประเทศ และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันระดับสากล โดยเฉพาะอย่างยิ่งบุคลากรทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจหลักของประเทศเกาหลีใต้ในปัจจุบัน หนึ่งในวิธีการที่เกาหลีใต้ใช้ในการสร้างบุคลากรด้านวิทยาศาสตร์นั้น ก็คือการส่งเสริมเด็กที่มีพรสวรรค์ทางด้านนี้แต่เนิ่นๆ
Our
เพื่อให้สามารถพัฒนาขีดความสามารถได้สูงสุด
our is
จนมีการตราเป็น กฎหมายส่งเสริมการศึกษาสำหรับเด็กที่มีพรสวรรค์พิเศษเหล่านั้นขึ้นมา
innovation is good 예, 그 영재 교육을 잘 한다고 하는 것은 그 영재 개인뿐만 아니라 그가 속해 있는 사회나 국가를 위해서도 매우 중요하기 때문입니다. 영재라 함은 특정한 영역, 예를 들면
Very good. You see the part that the soot, and how does the spacesuit
과학이라든가 수학이라든가 예술이라든가 외국어라든가 하는데 특별한 재능을 가지고 있는데 그 재능을 잘 키워줌으로 해서 그 사람이 가지고 있던 잠재 가능성을 최대한 실현시켜 줌으로 해서 그 개인은 물론 그 개인이 속해 있는 사회나 국가의 발전을 위해 크게 기여할 수 있기 때문입니다. 그래서 모든 나라에서도 가능한 한 개인들이 가지고 있는 잠재 가능성을 최대한 실현시켜 주고자 하는 것이 교육의 가장 핵심적인 목표인데, 그 중에서도 영재에 대한 관심을 갖는 것은 영재가 일반인들보다 더 많은 잠재 가능성을 가지고 있고 한 사람의 영재를 잘 교육시킴으로 해서 많은 사람들이, 더 많은 사람들이 혜택을 받을 가능성도 높기 때문입니다. 그래서 어, 저희들도 영재 교육에 대한 각별한 관심을 가지고 영재 교육을 위해 노력하고 있습니다.
สนับสนุนโดย สิงห์ Discover ไฟว์ฮันเดรด กาลาปากอส แค่คุณเปิด โลกก็เปลี่ยน
โรงเรียนมัธยมปลายหลายแห่งในประเทศเกาหลีใต้ จะมีห้องเรียนพิเศษสำหรับเด็กที่มีพรสวรรค์ และในระดับภูมิภาคก็จะมีศูนย์ส่งเสริมการศึกษาสำหรับเด็กที่มีพรสวรรค์พิเศษด้วยเช่นกัน แต่สิ่งที่โดดเด่นเป็นพิเศษก็คือ โรงเรียนมัธยมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กที่มีพรสวรรค์พิเศษทางด้านนี้ ที่เรียกว่า Gifted science high school ซึ่งจะมีระบบการเรียนการสอนเฉพาะที่เน้นให้เด็กเหล่านั้น สามารถดึงเอาพรสวรรค์ของตัวเองออกมาให้ได้มากที่สุด โดยปัจจุบันนี้มีโรงเรียน Gifted science high school ของรัฐบาลอยู่ทั้งหมด หก แห่งด้วยกันค่ะ และมีแผนที่จะเปิดเพิ่มขึ้นอีก สอง แห่งในเร็ววันนี้ โดย Seoul Science High School คือหนึ่งในนั้น ในแต่ละปีจะมีเด็กหัวกะทิจากทั่วประเทศประมาณ สองหมื่น คน สอบแข่งขันเพื่อเข้าเรียนที่นี่ แต่จะมีเด็กที่มีพรสวรรค์พิเศษจริงๆ เพียง หนึ่งร้อยยี่สิบ คนเท่านั้นนะคะ ที่จะได้รับโอกาส
คุณผู้ชมคะ อย่างที่เรียนไว้ก่อนหน้านี้นะคะว่า การที่เศรษฐกิจของประเทศเกาหลีใต้สามารถเดินหน้าและพัฒนาได้อย่างรวดเร็ว เพราะว่าประเทศนี้เขาให้ความสำคัญอย่างยิ่งเกี่ยวกับเรื่องของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ แล้วก็เขาทำเนี่ยอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ ดังนั้นการสร้างนักวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่มีคุณภาพ จึงถือว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นอย่างยิ่งในประเทศเกาหลีใต้
ที่นี่เป็นโรงเรียนกินนอน ที่เด็กๆต้องใช้ชีวิตอยู่ในช่วงวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตลอดเช้าจรดเย็น เด็กเหล่านี้จะถูกเสริมสร้างพื้นฐานที่แข็งแรงทางด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ โดยเด็กๆที่นี่จะต้องมีประสบการณ์ทำงานวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์ของตนเองตั้งแต่ระดับมัธยมศึกษาเลยทีเดียว แม้ว่าเป็นเด็กที่มีสติปัญญายอดเยี่ยม และมีความสามารถในวิชาวิทยาศาสตร์ทุกคน แต่เด็กแต่ละคนก็จะมีพรสวรรค์ในสาขาวิชาที่แตกต่างกันออกไป ดังนั้นเด็กแต่ละคนจึงสามารถเลือกเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ในสาขาที่ตนชอบและมีความถนัดเป็นพิเศษได้
When I first came into the school, I thought it was mathematics, but
Mm-hmm.
now I think biology is one of my favorites.
Ah, okay. So is it difficult to study here?
Mm, I think it is uh, enjoyable if you like science and math and
Mm,
other et cetera. But it is true that there's many works to do and it can be a great burden. But if you can enjoy it, it's
mm, mm.
fine, I guess.
You enjoy it?
I liked it much, I think.
So after you finish your school, Is there any university that you aim to?
Mm, right now, I'm looking forward to go to Seoul National University and the medical school.
Mm.
And afterwards, I think it'll be a great opportunity to go overseas and study abroad.
Mm.
But I really have not much uh, specific aims,
Mm.
dreams, yes.
Mm. Would you like to get back to Korea at the end, or you can work overseas?
Mm,
Some of the countries might have even better quality of life. You might want to be there, or you finally want to get back here.
mm, I think I would like to uh, continue my works in Korea.
Mm.
I think that's great because it's my mother country
Mm.
and I find very, I have like the whole life is rooted here, so
Mm.
I feel I find I find it comfortable.
Mm.
Yes.
Mm. Yep.
คุณผู้ชมคะ ถึงแม้ว่าจะมีข่าวคราวอยู่บ่อยๆนะคะว่าในบรรดาประเทศที่ เอ่อ เข้าสู่เฟสของการเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่ได้สมบูรณ์แบบอย่างประเทศจีนหรือว่าประเทศเกาหลีใต้ เอ่อ ไต้หวันเองก็ตามเนี่ย บ่อยครั้งที่คนที่มีการศึกษาที่ดีๆ ไปเรียนต่อต่างประเทศแล้วไม่คิดจะกลับมา ดังนั้นเนี่ยก็ต้องให้มั่นใจว่าระบบของธุรกิจเนี่ยสอดคล้อง แล้วก็เอื้ออุปถัมภ์ให้คนเก่งๆเนี่ยกลับมาพัฒนาประเทศของตัวเอง ประเทศไทยเราเองก็มีความจำเป็นจะต้องคำนึงถึงเรื่องนี้ด้วยเช่นกันค่ะ แม้ว่าสถาบันครอบครัวจะเป็นหนึ่งในปัจจัยเท่านั้นที่จะดึงดูดให้คนเก่งๆเหล่านี้กลับมาทำงานให้บ้านเกิดในอนาคต แต่สิ่งสำคัญมากกว่าก็คือ เส้นทางสายอาชีพของนักวิทยาศาสตร์ที่จะมีไว้รองรับเด็กๆเหล่านี้ ซึ่งปัจจุบันการเป็นนักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยในประเทศเกาหลีใต้นั้น ถือว่าเป็นอาชีพที่มีความมั่นคงและให้ผลตอบแทนที่ดีเลยทีเดียว
สนับสนุนโดย Post Today ลึกซึ้งทุกข่าวสาร ตอบทุกด้านของชีวิต
นอกจาก Seoul Science High School แล้ว เด็กที่มีพรสวรรค์ทางวิทยาศาสตร์อีกเป็นจำนวนมาก ก็ใฝ่ฝันที่จะเข้าเรียนสถาบันการศึกษาวิทยาศาสตร์ KSA ซึ่งตั้งอยู่ที่เมืองปูซานทางตอนใต้ของประเทศ
และตอนนี้เรามาอยู่ที่ Korean Science Academy of KAIST หรือเรียกสั้นๆว่า KSA ที่นี่เป็นสถาบันการศึกษาสำหรับเด็กที่มีความสามารถพิเศษทางด้านวิทยาศาสตร์แห่งแรกในประเทศเกาหลีใต้ค่ะ สถานที่ที่นี่นะคะ เขาจะทำการบ่มเพาะหรือว่าสร้างเด็กอัจฉริยะเพื่อที่จะป้อนเข้าสู่ระดับชั้นอุดมศึกษา แล้วเด็กเหล่านี้ก็จะมีขีดความสามารถทางด้านเทคโนโลยี แล้วก็สามารถสร้างสรรค์นวัตกรรมที่ดีๆของประเทศนี้หลายคนทีเดียวค่ะ
ด้วยความที่เป็นโรงเรียนวิทยาศาสตร์อันดับหนึ่งของประเทศ ได้รับการอุดหนุนค่าเล่าเรียนจากรัฐบาล และได้รับสิทธิพิเศษในการเข้าศึกษาต่อโดยตรง กับสถาบันวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอันดับหนึ่งของประเทศที่ชื่อว่า KAIST จึงทำให้มีเด็กจำนวนมหาศาลใฝ่ฝันที่จะเข้าเรียนในสถาบันนี้ ดังนั้นในแต่ละปี เด็กเรียนจบมัธยมต้นที่มีพรสวรรค์จากทั่วประเทศหลายหมื่นคน ต่างแห่แหนเข้ามาสอบแข่งขันที่สถาบันวิทยาศาสตร์ KSA แห่งนี้ รวมทั้งเด็กที่ยังเรียนไม่จบชั้นมัธยมต้น แต่มีพรสวรรค์โดดเด่นทางด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ ก็สามารถร่วมสอบแข่งขันได้ด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ตาม สถาบันแห่งนี้ก็มีที่นั่งสำหรับเด็กที่มีพรสวรรค์โดดเด่นสุดยอดแค่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่นั่งเท่านั้น
우리나라 최초로 입학 담당관제를 저희 학교가 도입을 했습니다. 그래서 일 단계에서 서류 심사를 하는데 학생들이 낸 자기소개서, 선생님들이 작성한 추천서, 그리고 지원자의 중학교 과정을 담은 생활기록부를 종합적으로 여러 담당관들이 평가해서 선발을 하게 됩니다. 이 단계에서는 창의력 문제 해결력 테스트를 통해서 지원자의 가능성과 영재성을 평가합니다. 이 과정에서는 정답을 맞추는 것보다 정답에 접근해가는 과정의 논리성과 창의성 등 모든 것을 종합해서 평가를 합니다. 다음으로 삼 단계에서는 이 박 삼 일의 캠프를 통해서 학생의 인성, 협동심, 그리고 우리 학교에 맞는 학생인지 더불어서 수학과 과학에 대한 열정과 도전을 평가해서 최종 합격생을 선발하게 됩니다.
สำหรับเด็กเกาหลีใต้แล้ว การได้เข้าเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้ ถือเป็นความสำเร็จของชีวิตเลยก็ว่าได้ค่ะคุณผู้ชม เพราะการได้เข้าเรียนที่นี่ เสมือนกับการการันตีอนาคตที่สดใสทางด้านการศึกษา ในระดับมหาวิทยาลัย และที่ไม่แพ้กันก็คือ เกียรติยศและความภาคภูมิใจของวงตระกูล
Uh, because I heard a story that K S A is the very first, uh, science gifted high school, um, among all the school in Korea. Um, and I was very impressed of that In this school, research is the most important thing uh, among academic things. Rather than other school, they all consider about grades or they consider about university, but in this high school, I can only focus on my research projects. So I think that is the one of the most important trait.
Actually, I believe that K S A provided me most variety of learning opportunities and also much freedom in choosing which subjects in which areas I learn, while other schools has much more restrictions. One of my most important reasons I came to K S A was to make as much experience as I can so that I can make a wise choice of my major.
K S A is a, for me is really a great chance to study science 'cause it's not concentrating only on the study. I mean the stuff's on the paper, but also the research, the leadership, and you can get in touch some stuff that you would like to learn in university. Get in touch first, and you could find your interest. It's not average. You can pick your own interest and just concentrate on it.
또한 학생 중심의 선택형 교육 과정을 운영하고 있는데 학생 여섯 명이 신청하는 과목을 개설해 주어서 학생이 어떤 호기심도 해결할 수 있도록 지원을 하고 있습니다. 이를 위해서 전문교과의 경우 구십 퍼센트의 선생님이 박사학위를 가지고 계십니다. 또한 앞으로 한 분야만 잘하는 학생보다는 융합의 시대에 맞는 영재를 육성하기 위해서 융합 과목도 운영을 하고 있습니다. 또한 글로벌 리더로 육성하기 위해서 미국, 영국, 일본, 러시아, 태국 등의 영재학교와 교환학생 프로그램, 공동연구, 다양한 경험들을 제공하고 있습니다. 한마디로 우리 학생은 지혜롭고 착한 인재가 되어서 인류를 위한 과학 발전에 큰 역할을 할 것입니다.
เด็กที่มีพรสวรรค์พิเศษเหล่านี้ คือทรัพยากรที่มีค่ามหาศาลสำหรับประเทศ และถือเป็นต้นทุนที่ต้องใช้ทั้งเวลาและความตั้งใจจริงในการสร้าง เพราะไม่เพียงแต่มันสมองของเด็กๆเหล่านี้เท่านั้นที่มีความจำเป็น แต่คุณธรรม ความคิด และความกตัญญูรู้คุณบ้านเมือง ก็เป็นคุณสมบัติสำคัญในการปลูกฝังเด็กๆเหล่านี้ด้วยเช่นกัน เกาหลีใต้ได้พิสูจน์ให้เห็นชัดแล้วว่า ประเทศนี้สามารถพัฒนาได้อย่างรวดเร็ว ด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และจากเดิมที่ประเทศเกาหลีใต้ เคยต้องไล่ตามประเทศอื่นๆให้ทัน โดยนำเอารูปแบบในการพัฒนาประเทศอื่นที่ประสบความสำเร็จมาเป็นแบบอย่าง มาถึงวันนี้ เกาหลีใต้ก้าวขึ้นสู่ความเป็นผู้นำแล้วค่ะ จนกลายเป็นประเทศต้นแบบให้อีกหลายประเทศ โดยที่ประเทศนี้ก็ยังคงอยู่กับเงื่อนไขและข้อจำกัดเดิม คือการเป็นประเทศที่ไม่มีทรัพยากรธรรมชาติใดๆ ที่สามารถเอามาเป็นต้นทุนทางเศรษฐกิจของตนเองได้ จะมีก็แต่เพียงทรัพยากรมนุษย์เท่านั้น ที่สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับเศรษฐกิจของประเทศได้อย่างเช่นทุกวันนี้ คุณผู้ชมคะ ถึงแม้ว่าแนวคิดพื้นฐานในการพัฒนาการศึกษาของเกือบจะทุกประเทศในโลกก็ว่าได้ เน้นในเรื่องของการให้โอกาสที่เท่าเทียมกันในเรื่องของการศึกษา แต่เราก็ต้องยอมรับอยู่ข้อหนึ่งนะคะว่า แต่ละประเทศก็จะมีเด็กอยู่กลุ่มหนึ่งค่ะ ที่มีความเป็นอัจฉริยะหรือว่ามีความสามารถพิเศษเหนือกว่าคนอื่น ถ้าหากว่าเราพัฒนาเขาเหล่านั้นเนี่ยถูกวิธีถูกเวลา เราก็จะสามารถสร้างอัจฉริยะเนี่ยได้มากกว่า แล้วก็สามารถสร้างสรรค์นวัตกรรมได้ดีกว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นแล้วค่ะ ในประเทศเกาหลีใต้ สัปดาห์หน้าเราจะไปติดตามกันต่อค่ะว่า หลังจากที่เด็กๆมัธยมปลายเหล่านี้เขาเรียนจบแล้ว เขาจะไปทำอะไรกันต่อที่ไหนและอย่างไร ติดตามชมได้ในรายการโลก สามร้อยหกสิบ องศาสัปดาห์หน้านะคะ ความเคลื่อนไหวของพวกเราคุณผู้ชมก็ไปที่ Facebook ของรายการโลก สามร้อยหกสิบ องศา ติดตามรายการย้อนหลังก็ไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท plat360 ดอท คอม บทความทั้งหมดก็ไปอ่านที่ Post Today ฉบับวันเสาร์ค่ะ สัปดาห์หน้าพบกันที่นี่ค่ะ ประเทศเกาหลีใต้ วันนี้สวัสดีค่ะ
In such a short period of time. And this is what it is right now.
Three factors that attribute to visibility. This university is special for the talent pool that it has.
สร้างสรรค์รายการโดย Platinum Creation Premium Content Provider.